สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสุดท้ายนะคะ หน่วยที่ 6 การค้าการเงินการลงทุนระหว่างประเทศ เราจะเห็นว่าเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ที่เราเรียนมาเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะไล่จากเรื่องที่แบบใกล้ตัวเราลงทุนระหว่างประเทศแล้วมาเริ่มเรื่องของการค้าก่อนนะคะหากพูดถึงการค้าเนี่ยมันก็จะต้องนึกถึงแบบสินค้าใช่ไหมคะทั้งเป็นสินค้าที่เป็นสินค้านำเข้าก็คือเราอะไปซื้อของเขาเข้ามาเนื่องจากว่าของบางอย่างหรือว่าทรัพยากรบางอย่างเนี่ยเราไม่มีหรือเราไม่มีความสามารถที่จะสามารถผลิตได้นะคะเราก็ต้องนำเข้าจากประเทศที่เขามีกำลังผลิตหรือว่าเขามีความสามารถในด้านนั้นๆสำหรับสินค้าส่งออกก็เป็นสินค้าที่แบบเรามีความสามารถเพียงพอนะคะแล้วก็มีทรัพยากรที่สามารถจะผลิตสินค้านั้นแล้วก็ส่งออกไปขายยังประเทศอื่นๆนะคะ ทีนี้หากจะถามหาสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดการค้าระหว่างประเทศขึ้นนะคะหลักๆเลยหนึ่งเลยก็คือลักษณะภูมิประเทศเนาะซึ่งในโลกของเราเนี่ยแต่ละประเทศก็มีลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกันและด้วยลักษณะภูมิประเทศที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันก็จะเอื้อ ทำให้แต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่มันแตกต่างกันด้วยนะคะอะไรอีกล่ะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการค้าระหว่างประเทศขึ้นก็คือในเรื่องของความชำนาญในการผลิตประเทศไทยมีความชำนาญในด้านการผลิตเรื่องนี้สหรัฐอเมริกามีความชำนาญในด้านการผลิตเรื่องนี้ก็อาจจะมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็4สุดท้ายเลยก็คือ นโยบายการลงทุนของรัฐบาลถ้ายกภาพให้เราเห็นภาพชัดเจนนะเอาเป็นเกาหลีใต้แล้วกันเราจะเห็นว่ารัฐบาลของเกาหลีใต้เนี่ยเขามีการส่งเสริมอุตสาหกรรมในเรื่องของอุตสาหกรรมบันเทิงนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นหนังเพลงรัฐบาลเขาก็จะ back up แล้วก็ให้การสนับสนุนที่เยอะมากๆเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายชูโรงของประเทศเกาหลีใต้เนาะ ส่วนประเทศอื่นเขาก็อาจจะมีนโยบายที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษอีกประเทศหนึ่งก็อาจเน้นเรื่องนี้ก็มีความแตกต่างกันซึ่งสำหรับนโยบายมันก็จะส่งผลในเรื่องของการค้านะคะเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศนั้นๆด้วยโดยหลักๆจากที่ครูพูดขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือสาเหตุใช่ไหมคะโดยรวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจึงสรุปได้ว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยของการค้าระหว่างประเทศก็คือเพื่อช่วยลดปัญหา การขาดแคลนสินค้าในบางประเทศได้ เพราะว่าทุกประเทศไม่ได้มีความสามารถที่จะผลิตทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ที่คนเราต้องใช้หรือว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปกับนโยบายการค้าบ้างมี2อย่างก็คือนโยบายการค้าเสรีกับนโยบายการค้าแบบคุ้มกันหรือการกีดกันนั่นเองนักเรียนอ่ะมาทีละอันกันนโยบายการค้าเสรีก็คือ no tax no tax ก็คือไม่สนับสนุนน่ะให้มีการเก็บภาษีหรืออันนี้ก็คือแบบถ้าไม่เก็บภาษีเลยมันน้อยมากนะสำหรับประเทศที่ใช้แบบนี้นะคะแต่ที่เขาจะใช้ก็คือเก็บแหละภาษีอะแต่ว่าเก็บแบบน้อยๆไม่ได้เก็บแบบว่าโอ้โหอัดเต็มๆเลยนะคะทีนี้ถามว่าเฮ้ยถ้าแบบนโยบายการค้าเสรีเนี่ยไม่เก็บภาษีมันก็ดีสิเพราะว่าคนที่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อสินค้าราคาที่แพงมันก็ใช่แต่มันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดนะคะปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาเลยก็คือ การสูญเสียพื้นที่ตลาดนักเรียนหรืออำนาจทางเศรษฐกิจลดลงถ้าเราไม่แกร่งพอหมายความว่ายังไงยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยถ้าประเทศไทยไม่มีการเก็บภาษีจากประเทศอื่นที่เขาเอาสินค้าเข้ามาขายในบ้านเราอะแล้วสินค้านั้นอะมันเป็นสินค้าที่ประเทศเราก็มีประเทศของเราก็ผลิตนะคะทีนี้มันก็เกิดการต่อสู้กันแย่งพื้นที่ตลาดกันคือให้แบบต่างชาติเข้ามาบุกบ้านเราอะนักเรียนในขณะที่บ้านเราก็ขายอะเหมือนให้เขามาเหยียบเลยแล้วเราก็เปิดแบบโอเพ่นเต็มที่เลยจ้าภาษีก็ไม่เก็บซึ่งถ้าเราไม่แข็งแกร่งพอในที่นี้หมายถึงว่าอำนาจทางการตลาดของเราสินค้าของเรามันไม่ได้ดีจริงๆอะแล้วราคาก็คือประชาชนต้องรับได้ด้วยนะคนต้องชอบด้วยถ้าตรงนั้นเรายังเป็นจุดแข็งไม่ได้เนี่ยเราก็จะไปสู้ประเทศอื่นที่เขาเอาของมาขายยังประเทศของเราไม่ได้ยกตัวอย่างนะ ถ้าเกิดว่าประเทศของเรา no tax จริงๆในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรอย่างเงี้ยผักกาดขาว บ้านเราผักกาดขาวที่แบบมันจะสวยจริงๆอ่ะคือบริเวณภาคเหนือใช่ไหมคะที่เขาปลูกกันแล้วก็ได้ผลผลิตแบบสวยๆต้นใหญ่ๆบางทีแบบผักกาดขาวแบบ เกือบเท่าหัวนะคะแต่มันก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งประเทศของเราแต่บางประเทศอ่ะคือเขาเน้นแบบปลูกพืชประเภทนี้นะคะอย่างเช่น จีนอย่างเงี้ยเกาหลีใต้อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าโอ้โหถ้านึกถึงเกาหลีใต้แบบเขากินกิมจิกันแล้วมันก็ทำมาจากผักกาดขาวใช่ไหมนักเรียนแล้วผักกาดขาวที่เขาปลูกกันนะด้วยอากาศของเขาที่มันเอื้อมันทำให้ผลผลิตของเขาอ่ะคือแบบงามมากลูกโตว่าใหญ่กว่าหัวเราอีกนะคะแล้วถ้าเขาเอาสินค้านั้นอ่ะ เอามาขายในบ้านเรานักเรียนแล้วถ้าเขาขายไม่แพงเนื่องจากว่าประเทศเขาก็ผลิตได้เยอะเราเสียเปรียบไหมเราเสียเปรียบอยู่แล้วนะคะอันนี้แหละคือปัญหาที่จะเกิดขึ้นถ้าเราเปิดแบบนโยบายการค้าแบบเสรีจริงๆโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะอ่ะทีนี้อีกอันนึงคือ นโยบายการค้าแบบคุ้มกัน หรือว่าเรากีดกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบ protect เนาะ ซึ่งประเทศไทยจำนะคะ ประเทศไทยใช้นโยบายการค้าแบบคุ้มกันอยู่นะคะ ถามว่า เฮ้ย มันคืออะไรอะนโยบายการค้าแบบคุ้มกัน ก็คือการ save การค้าในประเทศของเราอะเพื่อป้องกันการแย่งพื้นที่ตลาด เช่นอะไรได้บ้างที่เราจะทำได้นะคะ ก็คือหลักๆหนึ่งเลย การตั้งกำแพงภาษี เก็บ tax หนักๆ เก็บภาษีให้หนักๆ ยกตัวอย่างเช่น สินค้าที่มันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอะบ้านเราภาษีก็จะแพงมาก ที่แพงแบบเห็นได้ชัดคือ การเก็บภาษีรถยนต์นักเรียนเกือบ 300%นะ อย่างเช่นว่าถ้ารถยนต์ยุโรปแล้วกันส่งมาขายที่บ้านเราอะในตลาดของในบ้านของเขาอะสมมติคันหนึ่งเบนซ์นะ คันประมาณ1.5 ล้านเอาแบบรุ่นถูกๆเลย แต่พอมาขายบ้านเรา เฮ้ย บวกภาษีแบบเกือบ 300%นักเรียน พุ่งปรี๊ดเลยจ้ะ เป็น 4-5 ล้านอย่างเงี้ย แพงมากนะคะ บ้านเราถือว่า tax เกี่ยวกับสินค้าฟุ่มเฟือยค่อนข้างที่จะหนักอยู่อะอะไรได้อีก การกำหนดโควต้าการนำเข้า ก็คือให้เอาสินค้ามาขายนั่นแหละ แต่ว่าประเทศเราอะกำหนดนะว่าปีนี้คุณมีโควต้าแบบ 1 ล้านชิ้นนะ 20 ล้านชิ้นนะ ที่จะเอามาขายได้นะคะ 3. ห้ามนำเข้าสินค้าบางประเภท 4. การทุ่มตลาด หมายความว่าเรามีสินค้านี้ที่เราขายหลักๆอยู่แล้ว แล้วเราก็เปิดโอกาสให้ประเทศอื่นเขามาขายสินค้าที่เหมือนกับของเราด้วย แต่เป็นไงคะ เราทุ่มตลาดเราเทไปเลย ก็คือยอมขาดทุนอะขายถูกเพื่อช่วงชิงพื้นที่ตลาดนะคะ 5. การกำหนดคุณภาพสินค้า อันนี้ก็คือทำให้สินค้าที่เวลาประเทศอื่นเขาเอาสินค้ามาขายอ่ะมันทำได้ยากขึ้นนักเรียน โดยที่แบบเราตั้งเงื่อนไขนี้ ก็คือการแบบกำหนดคุณภาพสินค้าอย่างเช่น ISO อย่างเงี้ย ซึ่ง ISO อ่ะได้ยากนะคะ กว่าที่จะได้มาก็คือเป็นการเหมือนเป็นการประกันสินค้าของคุณว่ามีคุณภาพจริงๆอ่ะ แล้วไม่ใช่แค่ประกันครั้งเดียวแล้วจบนะ ต้องทำแบบต่อเนื่อง ซึ่งต้องเสียเงินเยอะมากนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นนโยบายที่เรายังมีความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศอื่นอยู่ แค่เราตั้งเงื่อนไข เพื่อที่เราจะได้ save การค้าในประเทศของเราอะเพื่อป้องกันการแย่งพื้นที่ตลาดเนาะจากประเทศอื่นนะคะ ต่อไปการเงินระหว่างประเทศเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการชำระเงินใช่ไหมคะชำระเงินเรื่องอะไรอะเพื่อซื้อแล้วก็เพื่อขายสินค้า ซึ่งเรียนนึกภาพตามนะว่า แต่ละประเทศอ่ะเขามีสกุลเงินที่ต่างกันใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาที่จะซื้อหรือว่าขายสินค้าเนี่ย อย่างเช่นประเทศไทยอ่ะเราจะซื้อรถถังสักคันหนึ่งอ่ะเราจะเอาเงินบาทอ่ะไปซื้อรถถังได้ไหมซึ่งรถถังอ่ะ สหรัฐอเมริกาผลิตอย่างเงี้ยสกุลเงินของเขาคือดอลลาร์แล้วเราเอาเงินบาทของเราไปซื้อแบบเพียวๆเลยอะโดยที่เราไม่แลกอะไม่ได้นะคะเราจะต้องเอาเงินบาทของเราเนี่ยไปแลกเป็นเงินสกุลดอลลาร์ก่อนเพื่อซื้อถูกไหมคะอันนี้แหละก็คือการเงินระหว่างประเทศแล้วนะคะ อ่ะทีนี้มันก็จะสัมพันธ์กับเรื่องนี้ค่ะ exchange rate ก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนสกุลเงินกันอะแลกเปลี่ยนเงินตรากันนะคะโดยหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้คือจำได้ไหมถ้าเรื่องแบบบิ๊กบิ๊กเงินเงินทองทองคนที่รับผิดชอบหลักๆก็คือ นึกถึงธนาคารไว้นะแต่ไม่ใช่ธนาคารธรรมดาต้องเป็นธนาคารแห่งชาติของเราด้วย คือธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะไม่ใช่กระทรวงการคลังนะ จำไว้ข้อนี้ต่อไปการแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะเราจะเห็นว่าเฮ้ยบางช่วงอะถ้าแบบใครเคยไปเที่ยวต่างประเทศนะเราก็จะเห็นว่าเวลาที่จะแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเอาเงินไทยของเราอะไปแลกใช่ไหมคะเพื่อให้สกุลเงินนั้นมาแล้วก็แต่ละช่วงเวลาเนี่ยการแลกเงินของเราเนี่ยมันก็ได้เงินของเขาในเรทที่มันไม่เท่ากันเนื่องมาจากอะไรเนื่องมาจากว่าค่าเงินของเราเนี่ยมันมีการผันผวนเนาะมันมีช่วงที่แบบค่าเงินของเราค่าเงินบาทแข็งค่าหรือว่าค่าเงินบาทอ่อนค่าลงนะคะ ปัจจุบันนะถ้าสมมุติว่าเราเอาเงินของเราเนี่ย ไปแลกเป็นเงินสกุลเงินดอลลาร์นะคะอ่ะแลกแค่1ดอลลาร์ เราจะต้องนำเงินไทยของเราเนี่ย33บาท96สตางค์อันนี้เป็นเรทที่แบบเมื่อวันที่30กันยาเลยนะต้องเอาเงินเท่านี้แหละเนี่ยเพื่อไปแลกนะคะเป็นเงิน1ดอลลาร์ซึ่ง33บาท96สตางค์นะตอนนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะเยอะนะคะเยอะกว่าเมื่อก่อนอ่ะทีนี้เรามาดูว่าเฮ้ยค่าเงินบาทแข็งค่ามันเป็นยังไงอ่อนค่ามันเป็นยังไงถ้าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นสมมุตินะสมมุติตอนนี้1ดอลลาร์เราจะต้องเอาเงินไทยของเราอะไปแลกก็คือ30บาทนะคะแต่ว่าค่าเงินบาทของเรามันแข็งค่าขึ้นแข็งค่าขึ้นหมายความว่ายังไงหมายความว่าค่าเงินของเราอะเพิ่มขึ้นนะคะคือมีอำนาจมากขึ้นนั่นเองนะพูดง่ายๆเวลาที่เราจะเอาเงินบาทไปแลกเป็นสกุลเงินอื่นเนี่ยจากที่แบบเมื่อก่อนอะเราต้องควักกระเป๋าเราอะเอาเงิน30บาทต่อ1ดอลลาร์ เมื่อค่าเงินบาทเราแข็งค่าลงเรียนเราจ่ายน้อยลง ลดเหลือเพียงแค่25บาทเพื่อไปแลก1ดอลลาร์ เห็นไหมคะทีนี้ถ้าค่าเงินบาทแข็งค่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะหนึ่งเลยคือ สินค้านำเข้าอ่ะจะราคาถูกลง อันนี้ในสายตาคนไทยนะ เวลาที่แบบ สินค้าที่นำเข้าอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยสินค้านั้นมันถูกลงนี่ เนื่องจากว่าเวลาปรับเรทเป็นเงินไทยอ่ะมันก็จะลดลงถูกไหมคะ ราคามันก็จะถูกลง 2 คือสินค้าส่งออกอ่ะจะแพงขึ้น แพงขึ้นในสายตาใคร ในสายตาต่างชาติ 3 เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวบ้าง นักท่องเที่ยวต่างชาติอ่ะจะมาเที่ยวบ้านเราน้อยลง เนื่องจากว่าเวลาเขาเอาเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยมาแลกเป็นเงินไทย เขาก็จะได้เงินไทยแบบน้อย 4 คือส่วนคนไทยอ่ะก็จะนิยมไปเที่ยวต่างประเทศมากขึ้น นี่คือคนไทยแบบหน้าบานเลยนะ happy มาก เวลาค่าเงินของเราแข็งค่าขึ้นเนี่ย เราก็จะไปเที่ยวต่างประเทศได้แบบสบายขึ้น จะช็อปแต่ละทีก็รู้สึกว่าโอ้โห มีความสุขมาก เพราะเราไม่ได้จ่ายเยอะขนาดนั้น เราจ่ายถูกลงใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปหนี้สินต่างประเทศของไทยลดลง อย่างเช่นเราเป็นหนี้1ล้านดอลลาร์นะคะ จากปกติที่แบบเราต้องจ่ายเต็มๆเลยนะ คือเราต้องจ่าย33 ล้านบาท ว่าถ้าเงินไทยของเราอะแข็งค่าขึ้นจากที่แบบเราต้องจ่าย 33 ล้านอะเราก็จะลดเหลือถูกไหมคะ เราก็ควักกระเป๋าแค่ 25 ล้านบาท อันนี้คือข้อดีของเวลาที่ค่าเงินบาทเราแข็งค่าขึ้นเนาะ แต่มันก็แบบไม่ได้วูบทีเดียวนักเรียนแบบว่าเฮ้ย 30 บาท มันจะวูบมา 25 บาทเลยเหรอ ก็ไม่ใช่นะคะ มันก็ขึ้นอยู่ด้วยเหตุผลหลายปัจจัยด้วยกัน แล้วคนที่จะประกาศเรทเงินน่ะของเราก็คือนี่ธนาคารแห่งประเทศไทยจำไว้นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ต่อไป ถ้าเกิดว่าค่าเงินบาทของเราอ่ะ อ่อนค่าลง หรือว่าค่าเงินของเรามันลดลงเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อค่าเงินบาทของเราอ่อนลงจากที่ปกตินะ 1 ดอลเท่ากับ 30 บาทใช่ไหมคะ แต่พออ่อนลงก็คือ 1 ดอลเท่ากับ 33 บาทนะ สมมตินะ สมมติ ก็คือว่าเราต้องเอาเงิน 33 บาทอะซึ่งมันมากกว่าเดิมใช่ไหมคะ เอาไปแลกเป็นเงิน 1 ดอลลาร์ อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือ สินค้านำเข้าอ่ะจะแพงขึ้นในสายตาคนไทย มันจะสลับกันกับค่าเงินบาทแข็งเรียนสังเกตดีๆ ส่วนสินค้าส่งออกอ่ะจะถูกลงในสายตา ต่างชาตินะคะ 3 ก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยมากขึ้น เนื่องจากว่าเวลาเขาเอา 1 ดอลไปแลกเป็นเงินไทยอ่ะ คือมันจะได้มากกว่าเดิม อ่ะ ต่างชาติก็จะแบบ happy เลยมาเที่ยวไทยแต่ละทีนี่อู้ฟู่ได้นะคะ 4 คนไทยอ่ะจะไปเที่ยวต่างประเทศน้อยลง เนื่องจากว่าเราต้องควักเงินไทยของเรามากกว่าเดิม เพื่อไปแลกเงินสกุลอื่น และสุดท้ายคือหนี้สินต่างประเทศของไทยเพิ่มขึ้น ก็คือหมายความว่าถ้าเราเป็นหนี้ต่างประเทศอย่างที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้ เราก็ต้องแบบควักเงินไทยของเราอ่ะเพื่อไปจ่ายอ่ะมากขึ้น ต่อไปคือ balance of payment หรือว่าดุลการชำระเงิน คืออะไรดุลการชำระเงินเนี่ย ก็คือเป็นบัญชี รายรับรายจ่ายนักเรียนเข้าใจง่ายมากเลย ใครเคยทำบ้างบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ แต่อันนี้เป็นบัญชีรายรับรายจ่ายของประเทศเรานะคะ ที่เรามีความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศอื่นนะคะ รวมถึงเรื่องของการบริการด้วย การบริการก็อย่างเช่นว่าเกี่ยวกับโรงแรม การขนส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การบริจาค หมายความว่าไงการบริจาค หมายความว่าเวลาประเทศเราอ่ะเกิดภัยพิบัติขึ้น หรือว่ามีอะไรที่แบบประเทศเราเดือดร้อนอ่ะ ประเทศอื่นเขาก็บริจาคเงินให้เรา หรือว่าบริจาคข้าวของอย่างอื่นใช่ไหม เราก็จะนับรวมอยู่ในบัญชีนี้ด้วย หรือเวลาที่ประเทศอื่นเดือดร้อนอ่ะ เราก็เอาเงินของเราไปบริจาคให้นะคะ ก็จะถูกนับรวมอยู่ในบัญชีนี้เช่นเดียวกัน ทีนี้สำหรับบัญชีรายรับรายจ่ายหรือว่าดุลการชำระเงินเนี่ย เขาก็จะคิดเป็นรอบๆของแต่ละปีเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าดุลการชำระเงินน่ะ มันมีลักษณะแบบไหนบ้าง อย่างที่ครูเคยให้พวกเราไปหาความหมายใช่ไหมคะ มันมี 3 แบบเนาะ ก็คือแบบเกินดุล เกินดุลหมายความว่า เราอะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย นั่นแสดงว่า เราสามารถที่จะส่งออกได้มากกว่านำเข้าเรียนดอกจันไว้นะ อันนี้ไปอ่านทบทวนหนักๆเลย 2 คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราขาดดุลการค้า หมายความว่ารายรับของเราเนี่ยจากการที่เราส่งออกสินค้าออกไปอ่ะ มันน้อยกว่ารายจ่ายที่เรานำเข้าสินค้าเข้ามานักเรียน อันนี้คือเราเสียนะ เราติดลบนะคะ แต่ถ้าเกินดุลอ่ะคือเราบวก ถ้าสมดุลล่ะ สมดุลคือรายรับเท่ากับรายจ่ายนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าเฮ้ยไอ้ดุลการชำระเงินน่ะ ถ้ามันแยกเป็นบัญชีอะค่ะ มันสามารถแยกเป็นบัญชีอะไรได้บ้างหนึ่งเลยคือบัญชีที่เรียกว่าบัญชีเดินสะพัด บัญชีเดินสะพัดมี 3 บัญชีย่อยลงไปอีกนักเรียน 1 คือบัญชีการค้า เกี่ยวกับอะไรบัญชีการค้าเนี่ย ก็คือมันจะเป็นบัญชีที่บันทึกรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกแล้วก็นำเข้าสินค้า 2 ถ้าเป็นบัญชีบริการก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การโรงแรมท่องเที่ยวขนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน 3 ก็อย่างที่บอกไปคือบริจาคเนาะ 2 บัญชีทุนเคลื่อนย้าย เกี่ยวกับอะไรบัญชีทุนเคลื่อนย้ายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะ1คือการนำเงินอะไปลงทุน ซึ่งการนำเงินไปลงทุนมี 2 แบบนะคะ คือลงทุนทางตรงกับลงทุนทางอ้อม ลงทุนทางตรงก็คือการที่แบบเราอะนะคะใช้ทั้งเงิน ใช้ทั้งทรัพยากร ใช้ทั้งแรงงานนะคะ เพื่อลงทุนและดำเนินกิจการแบบในต่างประเทศอะค่ะ คือครอบคลุมทั้งหมด แต่ถ้า เป็นการลงทุนทางอ้อม ก็คือเราใช้แค่ only money ใช้แค่เงินเท่านั้น อย่างเช่นว่าเฮ้ยเราเอาเงินอะไปลงทุนซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ อันนี้เราเรียกว่าเป็นการลงทุนทางอ้อมนะคะ กับอีกแบบหนึ่งคือการกู้ยืม ก็อย่างเช่นว่าเฮ้ยเวลาที่แบบประเทศของเราเงินคงคลังมันเหลือน้อยมาก หรือว่าเราเข้าสู่ภาวะวิกฤตที่เราไม่มีเงินแล้วอะเราก็ต้องไปกู้ยืมนะคะ ซึ่งการกู้ยืมนี้ก็อยู่ในบัญชีทุนเคลื่อนย้าย 3 บัญชีตัวนี้เลยค่ะนักเรียนดูดีๆนะ บัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศ หรือพูดง่ายๆว่าบัญชีนี้เป็นสิ่งที่แสดงสถานะการเงินของเรา มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าในปีนั้นน่ะเรามีเงินเก็บคงเหลือเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเขาก็คำนวณมาจากอะไร คำนวณมาจากนี่ค่ะ บัญชีเดินสะพัดเอามาบวกกับบัญชีทุนเคลื่อนย้าย แล้วสรุปเป็นยอดดุลการชำระเงิน เงินที่เหลืออยู่เราก็จะเรียกว่าบัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศของเราอ่ะครูยกตัวอย่าง สถานะทางการเงินนะคะ ที่มันถูกโชว์อยู่ในบัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศ เริ่มจากบัญชีเดินสะพัดของเราที่เป็นบัญชีการค้า ปีนี้เราส่งออกได้น้อยนักเรียน บัญชีการค้าของเราติดลบ2 2 บัญชีบริการค่ะ โอ้โห มาดูเรื่องของรายรับของโรงแรม เรื่องของการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมาน้อยมาก ติดโควิดอย่างนี้ ติดลบแน่นอนสมมติว่าลบ2นะ สุดท้ายบริจาค เรามีประเทศอื่นที่แบบเขายังมาช่วยประเทศเรานะ อาจจะแบบบริจาคเงินใช่ไหม เพราะฉะนั้นบัญชีนี้ของเราบวก2ค่ะ มาดูอีกบัญชีหนึ่งบัญชีทุนเคลื่อนย้ายบ้าง มองถึงการลงทุนนักเรียน การลงทุนปีนี้ของเราแบบติดลบมากนะคะ ไม่มีใครกล้าเสี่ยงติดลบ1ส่วนการกู้ยืมเป็นไงคะ โอ้โห กู้แหลกใช่ไหมคะ การกู้ยืมของเราติดลบอีกแล้วลบ2ไหนลองคำนวณซิ ปีนี้สถานะการเงินของเราจะเป็นบวกหรือว่าเป็นลบ บัญชีเดินสะพัด การค้าลบ2บริการลบ2เป็นลบ4แล้วนะ มาบัญชีบริจาคบวก2เหลือลบ2ใช่ไหม การกู้ยืมลบอีก2ก็ลบ4เหมือนเดิม การลงทุนลบ1ลบ5แสดงว่าปีนี้สถานะการเงินของเราติดลบ5นักเรียน ซึ่งเยอะนะ แสดงว่าเป็นไงคะ ดุลการชำระเงินของเรา ปีนี้ขาดดุลใช่ไหมคะ เนื่องจากว่ารายรับของเราเนี่ยมันน้อยกว่ารายจ่ายนะคะ หลักๆแล้วก็คือในเรื่องของการส่งออกเนี่ยหรือการไปลงทุนเนี่ยเราทำได้น้อยกว่ากับการที่แบบเรานำเข้าสินค้าเข้ามาในประเทศนะคะสำหรับเรื่องนี้นะก็จะประมาณนี้นักเรียนต้องไปทบทวนด้วยนะคะอ่ะเพิ่มเติมให้ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเราจะต้องนึกถึงหน่วยงานไหน W อะไร T O ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องของแบบสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการแพทย์เราจะต้องนึกถึงอะไรคะ WHO องค์การอนามัยโลก ครูก็ขอให้นักเรียนโชคดีสำหรับการสอบปลายภาคทุกคนนะคะ ได้คะแนนดีๆ ได้เกรดดีๆ อย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ